เอาล่ะครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจเนอะอยากรู้เหมือนกันว่านักบาส เอ็น บี เอ ฤดูกาลที่จะมาถึง สื่อเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าใครบ้างที่จะแจ้งเกิดที่จะระเบิดฟอร์มมาดูกัน ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือ Ausarthompson นะ คู่แฝดของ Amen Thompson จากดีทรอยต์พิสตัน Ausarthompson เนี่ยมี สิบ คะแนน มี ห้า rebound มี สองจุดสาม แอสซิสต์ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมมากๆ สื่อมองว่าเกมรับเนี่ยจะเป็นจุดแข็งของเจ้าตัว และถ้าปิดฤดูกาลยกระดับเกมรับขึ้น จุดนี้จะน่าสนใจมากๆ และก็ปัญหาของเจ้าตัวเนี่ยนั่นคือการยิง ฟอร์มการชูตของเขาเนี่ยเขามี สาม แต้มแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าช่วงปิดฤดูกาลเขาแก้เรื่องการยิง สาม คะแนนได้ จะยกระดับตัวเองขึ้นมา ตอนนี้โดยรวมเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันพร้อมจะเล่นแล้ว แล้วก็ดีทรอยต์เนี่ยมีดาวรุ่งหลายคน แต่ถ้าหยิบใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสมากสุดจะปังปีนี้ ออซาจะเป็นคนนั้น คนต่อมานะครับนั่นคือมาทาสบูเซลิส มาทาสบูเซลิสเนี่ยเป็น forward ที่กำลังเปรี้ยงป้างนะ เขามี แปดจุดหก คะแนน สามจุดห้า rebound หนึ่ง แอสซิสต์ เขามองว่าปีนี้ชิคาโกบูเนี่ยมันสร้างทีมยุคใหม่ละ ทีมของเขาเนี่ยเหมาะกับมาทาสบูเซลิสมาก ชิคาโกบูเป็นทีมที่เล่นเกมเร็ว เปิดบอลไว ใช้เวลาน้อยในการจบสกอร์ มาทาสบูเซลิสเป็น forward ที่ขึ้นลงได้ดี และก็เล่น transition เกมได้ดีมากๆ ในปีนี้เนี่ยมองว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการที่ทีมเล่นเร็ว เขาเป็นคนที่จบสกอร์ที่ห่วงได้ชัวร์ และก็เป็น forward ที่ดีดออกมายิง มี field goal การยิงสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยรูปร่าง หก ฟุต สิบ ขึ้นลงดีเล่นเกมเร็วเหมาะกับชิคาโกบูสมัยใหม่ มาทาสบูเซลิสทุกสำนักยกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสปังในฤดูกาลนี้ และก็เกมรับเกมดักบล็อกดักโบก เจ้าตัวทำได้ดีมาก ปีนี้บูเซลิสน่าจะมาแน่ๆ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ alperensengun alperensengun เนี่ยหลายคนคงมองว่าเฮ้ย เขาเป็นระดับ all-star แล้วนะทำไมถึงยังเอาอยู่ใน list นี้เนอะทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ยมี สิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน สิบจุดสาม rebound สี่จุดเก้า แอสซิสต์แต่ว่าในช่วงบาสยุโรปในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห เซนกุลเนี่ยเล่นจนเป็นเซนเตอร์ระดับ top เลย บางคนเนี่ยเอาเจ้าตัวไปเทียบกับโยคิดด้วยซ้ำ การทำแต้ม post play post move เดินเกม run เกม เจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวเต็งเลยนะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยเขามองว่าการยิงระยะไกล การยิงระยะกลางไกลๆหรือ สาม คะแนนเนี่ยน่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ดีขึ้น ในช่วงยูโรที่ผ่านมาเนี่ยเขายิงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าปัญหาเรื่องการยิงวงนอกถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ถ้าเซนกุลเล่นอยู่ในฟอร์มระดับที่เล่นที่ยุโรปนะ น่าจะเป็นฟอร์มที่โหดมากๆ และก็มีโอกาสลุ้น เอ็ม วี พี นิดๆเลยก็ว่าได้ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือเทเรนซ์ชาแนลนะเทเรนซ์ชาแนลเนี่ยในปีก่อนเนี่ยโอกาสไม่ได้มากนัก เขามี สี่จุดสาม คะแนน หนึ่งจุดห้า rebound หนึ่ง assist แต่ว่าสื่อเขามองว่าชาแนลเนี่ยจะมีโอกาสที่ทิมเบอร์วูฟตอนนี้อเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ย้ายออกไป เวลาของการหมุนเวียนตรงนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น และก็เขามองว่าเทเรนซ์ชาแนลเนี่ยเป็นคนที่มีความแข็งแรง เล่นเกมรับดีร่างกายแข็งแกร่ง เหมาะกับระบบเกมรับของทิมเบอร์วูฟในปีก่อนเนี่ยโอกาสมันน้อยนิด แต่ปีนี้ประตูมันเปิดกว้าง ถ้าเจ้าตัวรักษาจังหวะการเล่นเกมรุกดี control เกมดีลากบอลไม่ค่อยเสีย ต่อเกมกับแอนท์แมนได้ โอกาสเวลาลงเล่นจะเพิ่มขึ้น และเกมรับที่แข็งแกร่งเหมาะกับระบบวูฟอยู่แล้วนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือแคมวิทมอร์นะของวอชิงตันวิซาร์ดแคมวิทมอร์เนี่ยพอย้ายไปอยู่วิซาร์ดเนอะโอกาสลงเล่นจะมากขึ้น ในปีก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่ล็อกเก็ตนะเขามี เก้าจุดสี่ คะแนน สาม rebound หนึ่ง assist แม้ว่าจะเป็นตัวสำรองหมุนเวียนนะ แต่เจ้าตัวเมื่อเมื่อได้รับโอกาสเนี่ยก็เริ่มจะทำผลงานได้ดี จบสกอร์คมพลังกระโดดดี เขามองว่าตอนนี้พอไปอยู่วิซาร์ดน่าจะได้รับโอกาสในการเล่นเกมรุกมากขึ้น เจ้าตัวเนี่ยสามแต้มก็แม่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลุยก็ดีกระโดดก็มัน เมื่อไปอยู่ในทีมที่มีโอกาส เจ้าตัวน่าจะเฉิดฉายได้ในฤดูกาลที่จะมาถึง และก็อีกหนึ่งคนเนี่ยนั่นคือเคสันวอลเลสนะ เคสันวอลเลสเนี่ยเป็นแชมป์กับ โอ เค ซี แล้วเนอะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามี แปดจุดสี่ คะแนน สามจุดสี่ rebound สองจุดห้า assist สามแต้ม ยิงระดับ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เขามองว่าเคสันวอลเลสเนี่ยปีก่อนเนี่ยมาตรฐานมันสูง ลงมาเล่นเกมรับป้องกันรอยิง สาม แต้ม ทำหน้าที่ ทรี แอนด์ ดี ได้ยอดเยี่ยมมากๆ และก็เชื่อมเกมก็ทำได้มีแววจะดี และก็คารูโซ่เนี่ยเริ่มจะแก่ขึ้นเรื่อยๆ เคสันวอลเลสอาจจะได้รับบทบาทมากขึ้น ได้เวลามากขึ้นจากความแก่ของคารูโซ่ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเล่นเกมรับได้แน่นหนาอยู่แล้ว น่าจะเป็นโอกาสทองฝังเพชรที่เจ้าตัวจะได้แจ้งเกิดในฤดูกาลนี้ น่าจับตามองมากๆ ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือแอนดรูเนมฮาร์ดนะ เนมฮาร์ดเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ สิบ คะแนน ห้า แอสซิสต์ สามจุดสาม rebound และก็ย้อนไปฤดูกาลก่อน เจ้าตัวเนี่ยมีผลงานประมาณ เก้า คะแนนนิดๆเนอะ ซึ่งใครหลายคนก็มองว่าเฮ้ย เขาจะเหมาะเหรอ เขาจะเป็นผู้เล่นระเบิดแตกจริงๆเหรอ แต่ว่านี่คือผู้เล่นที่แปลกมากๆ ผลงานในฤดูกาลปกติเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง แต่ในเพย์ออฟเนี่ยเขามี สิบสามจุดห้า คะแนน ห้า แอสซิสต์ และก็ มีเกมที่ทำ ยี่สิบ คะแนนถึง หก เกม แล้วก็ยิงปิดเกมอยู่หลายครั้ง ในเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ย เนมหาดเป็นคนที่สำคัญมากๆ รับบทบาทไปล็อกดาวน์ทีมตรงข้าม และก็เป็นการ์ดคนที่สองคอย run เกมเดินเกม คู่กับไทรีสแฮร์ริเบอร์ตัน และเดี๋ยวฮาริเบอร์ตันจะต้องปิดเทอมยาว เนมหาดจะได้โอกาสทองตรงนั้น เขาน่าจะได้เป็น the แบกของทีม run เกมยาวๆ ตรงนี้แหละจะเป็นปีที่เจ้าตัวได้พิสูจน์ตัวเอง ผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ chetholmgren chetholmgren เนี่ยมี สิบห้า คะแนน แปด rebound สองจุดสอง บล็อก เซนเตอร์ผู้เป็นแชมป์เนอะ เกะกะใต้ห่วงได้ดี ป้องกันได้ดี ดักบล็อก ดักโบกได้เก่งมาก ยิงการ block shot เนี่ย สองจุดสาม ครั้งต่อเกม ใครไปใต้แป้นก็ต้องมีผวานะ แต่ว่าในรอบเพย์ออฟเนี่ยก็มีจุดอ่อนให้เห็น การเล่นเกมรุกที่ไม่สม่ำเสมอ เกมรับถ้าเจอคนแข็งแรงก็ดูจะเป็นจุดอ่อน สองจุดนี้เป็นจุดที่chetholmgren ต้องแก้ไข เขาเชื่อเหลือเกินว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากประสบความสำเร็จเป็นแชมป์เรียบร้อย และในช่วงใกล้ๆจะเป็นแชมป์เนี่ยมีหลายเกมที่เจ้าตัวปลดล็อกเล่นเกมรุกได้ดีมากๆ ถ้าเขาแก้ไขเรื่องความแข็งแรงมา chetholmgren จะเป็นหนึ่งคนที่อันตรายสุดๆในปีที่จะมาถึง ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือ amenthompson amenthompson เนี่ยมี สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน แปดจุดสอง rebound สามจุดแปด แอสซิสต์ amenthompson ในปีที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นหนึ่งคนที่สังคมยอมรับนะ แล้วก็มองว่าเจ้าตัวเนี่ยแจ้งเกิดเรียบร้อยแล้ว แต่ในปีนี้เนี่ยมันมีข่าวร้ายเกิดขึ้น เฟร็ดแวนวีทจะไม่อยู่ ทำให้โอกาสในการลากบอลถือบอลจะตกมาอยู่ที่ amenthompson เขาจะได้รับมิติในการเล่นเป็น point guard ได้เดินเกมได้ run เกมได้ control เกม เป็นจุดที่ในปีก่อนเจ้าตัวไม่ค่อยได้ทำมากนัก เมื่อผนวกกับร่างกายที่แข็งแรงและโอกาสที่มากขึ้น และช่วง pre-season เริ่มเห็นแล้วว่าการยิงวงนอกที่เป็นจุดอ่อน สามแต้มที่ทำได้ไม่ค่อยดี ตอนนี้เริ่มจะแม่นยำ เอเมนน่าจับตาจริงๆ เกมรับดีแล้ว สามแต้มเริ่มมา โอกาสเริ่มมา น่าจะปังในปีนี้ เอาล่ะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะ ผู้เล่นที่จะมีโอกาสปังในฤดูกาลนี้ คุณว่าใครจะมีโอกาสปังที่สุด คอมเมนต์บอกกัน